สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับอาจารย์โต Platoo Wood Working Shop อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวใหม่ของผม นั่นก็คือเป็นอุปกรณ์ประเภทไร้สายของ Makita นะครับ นั่นก็คือเลื่อยตัดเหล็ก นะครับ หรือตัดโลหะแบบไร้สายรุ่น ดี ซี เอส ห้าห้าสาม แซด ตัวนี้นะครับ ความจริงผมซื้อมาใช้สักพักหนึ่งละ ออกไปใช้หน้างาน ก็ สองสาม ภารกิจนะครับ คือเนื่องจากช่วงหลังเนี่ยผมมาทำ รับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ งานของผมเนี่ยผมจะต้องใช้เลื่อยในการตัดรางอลูมิเนียมที่จะวางแผง โซลาร์เซลล์ นะครับ มีความจำเป็นที่ผมจะต้องหาอุปกรณ์ตัดนั่นก็คือตัวนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ นะครับสำหรับคุณสมบัติ เดี๋ยวดูในกล่องก่อนนะ ในกล่องมีอะไรบ้าง นะครับ ในกล่องก็จะจะมีตัวตัวเลื่อยตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ นะคู่มือ แล้วก็มีโบชัว แถมมาแล้วก็จะมีตัวรั้วรั้วนี่ผม เอาไปเอาไปเก็บข้างในแล้วนะครับ ก็เป็นรั้ว ธรรมดานะครับอ่ะเก็บกล่องกัน นะครับ มาดูที่ตัวเลื่อยตัวพระเอกนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่ง ผมมี เครื่องมือของ Makita ที่ใช้กับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์เนี่ยอยู่ ห้าหก ตัว หกเจ็ด ตัว <laughs> เยอะละนะครับ มีสว่านไร้สาย นะครับ สามตัวนะครับ มี Impact หนึ่งตัว มีเครื่องเลื่อยโซ่ขนาด สิบ นิ้ว บาร์ สิบ นิ้ว หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็มี อะไรโรตารี่เจาะปูนอีกหนึ่งตัวที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็มีหลายนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือตัวนี้ ทีนี้มาดูตัวนี้ก่อน คุณสมบัติของเขา เขาเขียนว่าเป็น รุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับ คือไม่ใช้แปรงนะครับ แล้วก็มีเบรก ในตัว คือทันทีที่เราปล่อยสวิตช์ปุ๊บเขาจะเบรกหยุดเกือบกระทันหันเลยล่ะนะข้อดีของการที่มีเบรกก็คือใบเลื่อยจะไม่หมุนฟรี ซึ่ง น่าจะอันตรายนะครับอ่ะทีนี้มาดูสเปคของเขา สเปคเขาก็จะบอกอยู่ด้านหลังนี้ นะครับ บอกว่าเป็น รุ่น ดี ซี เอส ห้าห้าสาม นะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ความเร็วรอบ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที นะครับ รุ่นนี้ผลิต ผลิตในจีนนะครับโดย Makita ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วใช้ใบเลื่อยขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก มิลหรือห้าเศษ ห้า ห้านิ้วเจ็ดหุนนะครับห้านิ้วเจ็ดหุนหรือหนึ่งร้อยสามสิบหกมิลนะครับ อันนี้คือใบเลื่อยที่ติดมากับเครื่องคือเป็นใบเลื่อยชนิดตัดเหล็ก ทั่วไปนะครับตัดเหล็กรูปพรรณตัดเหล็กเหล็กกล่องเหล็กทั่วไป นะครับที่มีความหนา สักหนึ่งมิลหรือสองมิลขึ้นไปนะครับ อันนี้มันเท่าที่ผมดูในคลิปเนี่ยเขาตัดผมเห็นเขาตัดถึงสามสิบมิลเลยนะ เหล็กหนา นะครับ หนามากอะนะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะ ตัดเหล็กให้ดูนะครับเดี๋ยวดูคุณสมบัติตัวเครื่องก่อนนะครับ ที่บอกว่ารอบ สี่พันสองร้อย รอบเนาะนะครับ แล้วมีที่ใส่รั้วด้านนี้นะครับรั้วอยู่ข้างในบ้านไม่ได้เอามาแล้วก็มี ที่ตัวเขาก็จะมีประแจหกเหลี่ยมสำหรับเปลี่ยนใบเสียบเสียบด้านนี้นะครับ มี มีปุ่ม ปุ่ม safety คือปุ่มนี้นะครับคือเราจะเปิดสวิตช์ ปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับปุ่มสวิตช์ตรงนี้เราจะเปิดสวิตช์ไม่ได้นะครับถ้าไม่กดตัว safety ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองใส่ถ่านแล้วเปิดให้ดูนะครับ เปิด นะพอทันทีที่เราปล่อย ปุ๊บนะฮะประมาณหนึ่งวิ เขาจะเบรกหยุดเลยนะครับนี่คือความปลอดภัย อ่ะทีนี้มาพูดถึงใบเดี๋ยวถอดถอดแบตออกก่อน นะครับ พูดถึงใบ ตัดเนี่ยมัน มันจะมีใบตัด อืม เฉพาะเฉพาะโลหะ ขายแยกขายต่างหากนะครับที่มากับเครื่องนี้เป็น ใบสำหรับตัดเหล็ก โดยเฉพาะนะครับลักษณะของใบตัดเหล็กเนี่ยมันจะมี สามสิบสองฟันนะครับสามสิบสองฟัน นะครับเป็นเป็นใบเป็นใบคาบายนะครับแล้วก็จะมีหลังอูฐที่เกือบเสมอใบเลยนะครับ มุมนี่ค่อนข้างตั้งตรงนะครับ เหตุผลก็คือเขาเวลาเราตัดโลหะเนี่ยเขาต้องการให้ กินโลหะทีละนิดนะครับทีละนิดเพื่อรักษาคมและไม่ให้ ตัว ตัวฟันเนี่ยเสียหายหรือกระเด็นออกมานะครับ ทีนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีแยกใบ เฉพาะโลหะผมก็เลยซื้อมาเท่าที่หาซื้อได้ นะครับอันแรกคือเป็นใบตัดอลูมิเนียม ใบตัดอลูมิเนียม นะเราจะเห็นว่า ฟันของใบตัดอลูมิเนียมเนี่ยจะคล้ายๆฟันของใบตัดเลื่อยไม้ตัดไม้เลยนะครับลักษณะคล้ายกันแต่ฟันจะถี่นะครับมีจะมีฟันถี่นะครับ ใบตัดเหล็กเนี่ยมีตะกี้ว่ามีกี่ใบนะมี ใบตัดเหล็กนี่มีสามสิบสองใบนะครับใบตัดเหล็กเนี่ยมีสามสิบสองฟันนะครับ ใบตัดอลูมิเนียมจะมีทั้งหมด ห้าสิบสองซึ่งมากกว่าถึงยี่สิบฟันเขาจะบอกตรงนี้ นะครับ ต่อไป ใบที่สามผมซื้อมาทั้งหมดสี่ใบนะครับ ใบที่สามนี่เอาไว้ตัดเหล็กบางโดยเฉพาะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า และไอ้ที่เขาให้มาตัดเหล็กมันตัดเหล็กบางไม่ได้หรอนะครับ คือการตัดเหล็กบางเนี่ย เนื่องจากฟันเขามีแค่สามสิบสองฟันเนี่ยเวลาเราตัดเหล็กบางเนี่ยมันจะเกิดการกระพือนะครับกระพือของเหล็กที่ตัดเนี่ย แล้วมันจะไปไปดีดกับตัว ตัวฟันนะครับอาจจะทำให้ฟันเสียหายบิ่นหรือหลุดออกมาได้นะครับในการตัดโลหะบาง นะครับ เขาจะออกแบบมาให้ฟันเนี่ยซี่เล็กซี่เล็กมากนะครับ นะผมจะให้ดู นะซี่เล็กนะครับแล้วมีจำนวนฟันถึงห้าสิบสองฟัน นะครับมีจำนวนฟันถึงห้าสิบสองฟันเนี่ยเท่ากับใบตัดอลูมิเนียมเลยจำนวนห้าสิบสองฟันเหมือนกันแต่มีหลังอูฐเหมือนใบตัดเหล็กนะครับ หลังอูฐเกือบเกือบจะเสมอฟันเลย นะครับแบบนี้และใบประเภทที่สามคือ ใบตัดสเตนเลสสตีล โดยเฉพาะนะครับ ใบตัดสเตนเลสทำไมจะต้องซื้อใบตัดสเตนเลสโดยเฉพาะเพราะว่าสเตนเลสเนี่ย เนื้อโลหะเนี่ยจะแข็งกว่าเหล็กแข็งกว่าเหล็กมากนะครับค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเอาเราเอาใบเลื่อยตัดเหล็กเนี่ยไปตัดสเตนเลสเนี่ยมีโอกาสที่ฟันจะบิ่นหรือฟันฟันจะกระเด็นหลุดมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างง่ายนะครับใบตัดสเตนเลสนี่จะมีจำนวนฟันเยอะกว่าเพื่อน นะครับจำนวนฟันถึงหกสิบฟันนะครับ อันนี้ห้าสิบสองนะครับตัดเหล็กบางตัดอลูมิเนียมห้าสิบสองส่วนตัดเหล็กทั่วไปก็มีสามสิบสองฟันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัดโลหะประเภทไหนเป็นหลักก็เลือกซื้อ ประเภทใบตัดประเภทนั้นมาใช้ก่อนนะครับซึ่งแต่ละใบในราคาค่อนข้างแพงนะครับ ราคาพันกว่าบาทขึ้นทุกใบเลยนะครับผมจำราคาไม่ได้ละนะที่ผมใช้แล้วเนี่ยก็มีสอง สองอันก็คือใบตัด โลหะทั่วไปที่มากับเครื่องแล้วก็ใบตัดอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งผมเอาไปใช้หน้างานเวลา ไปตัดรางอลูมิเนียมรางโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะใช้อยู่สองใบนี้เป็นหลักแต่ไอ้สองใบนี้ก็ซื้อมาเผื่อได้ใช้นะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการ ไว้ตัดเมทัลชีตซึ่งมันเป็นโลหะบางนะครับ นี่ก็คือ คุณลักษณะนะครับทีนี้ในตัวเครื่องเนี่ย เวลาเราใส่แบตเข้าไปแล้วนะนะครับเมื่อเราแตะสวิตช์นะครับ เมื่อเมื่อเราแตะสวิตช์เบาๆเนี่ยไฟหน้าไฟส่องไปที่ชิ้นงานเนี่ยนะครับจะติดสว่างขึ้นมาแล้วก็จะมีใบไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ อยู่ด้านนี้สีแดงนะครับ บอกมีมีอยู่สามขีดซึ่งจะบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือพลังงานเท่าไหร่นะครับถ้าสามขีดเนี่ยแสดงว่าแบตเต็มนะซึ่งที่ตัวแบตเองก็มีให้ดูอยู่แล้วแต่พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยที่ตัวแบตเนี่ยมันจะมันจะอยู่ด้านในมันจะมองไม่เห็นนะครับมันจะมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเนี่ยเราเช็คแบตที่ เช็คไฟที่แบตก่อนนะครับแล้วเข้าไปเสียบ นะครับพอพอเราแตะปุ๊บไฟที่ตัวเครื่องก็จะบอกสถานะแดงขึ้นมาแบบนี้ นะครับสามขีดแล้วก็ไฟหน้าที่ส่องไปที่ชิ้นงานนะครับก็จะติดนะครับ แล้วสามารถปรับความลึกของ ของตัวฐาน นะครับว่าเราจะให้เขากินลึกกินน้อยขนาดไหนนะครับ สำหรับลึกสุดเนี่ยตัดเหล็กกล่อง ได้ถึง เหล็กเหล็กกล่องสองนิ้วเนี่ยตัดได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่ามันตัดได้ ลึกสุดได้กี่มิลนะครับ ลึกสุดนี่ได้ ได้ถึง โอ้ได้ถึงห้าสิบเก้ามิลนะครับเกือบเกือบหกสิบมิล นะ เพราะฉะนั้น เหล็กกล่องนี่ก็ สองนิ้วก็ สองนิ้วก็ห้าสิบมิล นิดๆนะครับอันนี้ตัดได้หกสิบมิลก็ตัดเหล็กกล่องขนาดสองนิ้วได้สบายๆเดี๋ยวในตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะครับ มี มีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับ รุ่นนี้ถามว่าเอาไปตัดไม้ได้ไหม นะครับ จริงๆใบตัดอลูมิเนียมเนี่ยหน้าตาเขาคล้ายๆใบตัดใบไม้ใบตัดไม้เลย นะครับเพราะฉะนั้นตอบว่าถ้าเอาไปตัดตัดได้เล็กๆน้อยๆคือตัด cross cut หรือตัดขวางได้เล็กๆน้อยๆแต่อย่าตัดยาวนะครับเพราะเหตุว่า เครื่องนี้มันไม่มีช่องสำหรับคายขี้ไม้ออกมันไม่เหมือนเลื่อยวงเดือนสำหรับตัดไม้นะครับ มันจะด้านหลังเนี่ย หลังจากตัดแล้วเนี่ยโลหะจะถูกเก็บไว้ในกล่องตรงนี้นะครับเวลาเราใช้เสร็จก็เปิด เปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็เทโลหะออกมาเศษเศษโลหะนะครับที่ที่เราตัดออกมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปตัดไม้เนี่ย ขี้เลื่อยเนี่ยมันจะไม่กระเด็นออกมันก็จะอุดอยู่ตรงนี้ถ้าเราตัดยาวเนี่ยมันจะอุดแล้วก็เกิดไหม้อยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็อันตรายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าไปตัดไม้เลยนะครับ ครับเดี๋ยว เราจะทดลองตัดเหล็กดูนะครับ คือผมจะทำ เหล็กคานสำหรับติด ติด รอกไฟฟ้านะครับรอกไฟฟ้าผมซื้อมาแล้วนะทีนี้ก็เหลือการทำเหล็กคานผมก็ไปซื้อเหล็กคานขนาด หนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับหนาสองมิลเป็นเหล็กกาวไนท์เมื่อวานนี้ผมไปซื้อมานะครับเดี๋ยวเราจะทดลองตัดเหล็กนิ้วครึ่งให้ดูก่อนนะครับแล้วผมยังมีเหล็กกล่อง ขนาดสองนิ้ว นะครับขนาดสองนิ้วนะขนาด สี่คูณสองอ่ะเดี๋ยวจะสาธิตตัดให้ดูนะครับ ตอนนี้เราจะตัด เหล็กขนาด นิ้วครึ่งให้ดูก่อนนะครับเราจะทดลองตัดดูนะครับ ผลของการตัดนะครับแผลแผลตัดนี้เรียบมากนะครับเรียบมากแล้วก็ ประกายไฟน้อยนะครับแล้วก็สามารถจับชิ้นงานได้หลังตัดเลยนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นการตัดแบบโคนคัดนะครับคือตัดเย็นนะข้อดีของการใช้เลื่อยแบบนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้หินหินเจียตัดเนี่ย หินเจียนี่จะจะใช้วิธีบดเอานะครับจะใช้วิธีบดโลหะแล้วจะเกิดประกายไฟค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ไอ้ประเภทนี้ นะครับ เขาจะใช้วิธีการกัดนะครับใช้ใบ ของเขาเนี่ยกัดเนื้อโลหะเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยจะออกมาน้อยแล้วก็การเสียดทานเนี่ย จะน้อยนะทำให้โลหะที่ตัดเนี่ย ไม่ไม่ร้อนนะครับคือตัดเสร็จจับเอามือเปล่าจับได้เลย นะครับนี่ก็คือข้อดีแต่ไอ้ เลื่อยประเภทนี้ใบเขาจะหมุนย้อนขึ้นนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเลื่อยตัดไม้นี่ก็จะหมุนอย่างเงี้ยนะครับหมุนหมุนลงแต่ตัวนี้จะหมุนย้อนขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวตัดเหล็กสี่ สี่คูณสองให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะตัดเหล็กสี่คูณสองให้ดูก็เอาเหล็กสี่คูณสองมา แต่ผมหาไม้หนุนดีๆก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะ นะ อันดับแรกก็คือขีดเส้นที่เราจะตัดก่อน เพื่อเป็นไกด์นะครับ นะคือผมจะตัดออกนิดเดียวนะ ครับ เสียงค่อนข้างจะ อลังการอยู่นะครับเนี่ย ตัดชิ้นเหล็กมาแล้วชิ้นเหล็กไม่ร้อนมากนะครับคือสามารถเอามือเปล่าจับได้แต่ก็ร้อนพอนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ก็คือแผลตัด นะครับ แผลตัดเห็นว่าแผลตัดในเรียบนะครับแล้วก็เส้นเนี่ยคมชัดดีขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็จัดหามาไว้ใช้ได้ นะครับแต่ผมจะมีข้อแนะนำนิดนึงก็คือ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกอุปกรณ์ไร้สายเนี่ย แต่ผมแนะนำว่าที่ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับผมแนะนำว่าควรจะเป็นแบรนด์เดียวกันทั้งหมดเลย นะครับเพื่อที่ว่าเราเราสามารถแยกซื้อได้อันนี้ผมซื้อแยกซื้อเฉพาะตัวมานะครับเฉพาะตัวมาแล้วผมมีแบตเตอรี่ ทั้งหมดห้าก้อนขนาดสิบแปดโวลต์เนี่ยมีทั้ง มีห้าแอมป์ห้าแอมป์ทั้งหมดเลยนะครับมีอยู่ห้าก้อนแล้วก็มีแท่นชาร์จอยู่สองแท่น นะครับคือผม ใช้ที่ shop แท่นหนึ่งแล้วก็อีกแท่นหนึ่งผมใช้งานงานสนามงานที่หน้างาน นะครับก็ติดไปทุกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้เราไม่ต้องซื้อ ซื้อแบตซื้อแท่นชาร์จเยอะถ้าเรา แยก เลือกใช้หลายแบรนด์อย่างเช่น ตัดเหล็กใช้ Makita อีกตัวหนึ่งไปใช้ Milwaukee อีกตัวหนึ่งไปใช้ DeWalt เราจะต้องซื้อทั้ง แบตทั้งแท่นชาร์จนะครับแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันก็ไม่ได้นะครับก็คืออันนี้คือข้อแนะนำขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมหากหากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วจะเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มานำเสนออีกสวัสดีครับ